ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ปั่นจักรยานดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ กับเสือภูเขา ดูบรรยากาศสองข้างทางด้วยครับตอนเช้าตอนเช้า โอ้ฝุ่นเยอะ อากาศดีมากเลย ดูหมอกหมอกหมอกข้างบน ดูหมอกครับ มันใหญ่กลมนะครับตรงนี้ โอ้ ดูบรรยากาศนะครับ พระก็กำลังเดินบิณฑบาตอยู่นะครับ ชาวบ้านนะครับใส่บาตร ตอนเช้าๆนี่ร้านกล้วยนะครับ เสียงก็จะแหบๆหน่อยครับทำให้ตื่นครับ ดูครับบรรยากาศ สวยงามมากเลย โอ้หมอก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  ดูครับหมอก โอ้สวยมากครับ ภาพนี้สวยมาก สวยจริงๆครับดูหมอกครับบนภูเหล็กไฟนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ขอภาพนิ่งสักหน่อยนะขอภาพนิ่งสักหน่อย โอ้สวยจริงๆสวยจริงๆ เราปั่น ปั่นไปเรื่อยครับ ครับเสือภูเขา พาดู โอ้สวยงามมากสวยงามมาก ตอนเช้านะครับหกโมงครับตอนนี้แอดตื่นหกโมงครับเนี่ยป๋าจิมมี่เห็นไปไลฟ์ในตีสี่แล้วนะครับ สุดยอดจริงครับป๋าจิม โอ้มีกระรอกด้วยครับกระรอกโอ้ อุดมสมบูรณ์มากครับป่านี้ ดูนะครับ โอ้โหสวยมากครับสวยมาก ดูครับภูเหล็กไฟนะครับตรงนี้ ภูเหล็กไฟ ด้านนี้หมอกหายไปแล้วครับเหลือฝั่งนี้นะครับ เหลือข้างหน้าเราเนี่ย สวยงามจริงครับ บรรยากาศดีมากครับใครที่ว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่ภูกกอกนะครับ ไอ้ที่บ้านกกอกไม่ใช่ที่ภูกกอก ที่บ้านกกอกนะครับ โอ้บรรยากาศสวยมากแอดก็ปั่นจักรยานอยู่นะครับ ปั่นจักรยานอยู่ครับไม่ได้เดินนะครับปั่นจักรยานนะครับ หาดูบรรยากาศนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม บ้านแอดไม่มีนะครับไม่มีภูเขานะครับ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดไม่มีนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับสวยงามมากๆ ภาพนิ่งอีกสักช็อตหน่อยภาพนิ่งสักช็อตหน่อย สวยงามจริงๆ สุดๆครับบรรยากาศ บรรยากาศบนภูเขานะครับณบ้านกกอก อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ เราเลี้ยวกลับแล้วครับเลี้ยวกลับโล ออกจากหมู่บ้านมาไกลครับเป็นสวนยางครับของชาวบ้านนะครับ รถก็เยอะนะครับช่วงเช้าครับรถเยอะอยู่ครับ ตรงนี้เป็นนาข้าวนะครับนาข้าว ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนะครับ ตั้งท้องแล้ว ดูบรรยากาศขากลับบ้างนะครับ ดินแดนแห่งธรรมชาตินะครับณบ้านกกอก สวยงามมากๆเลย ดูครับวิวนะครับ ข้างบนภูเหล็กไฟนะครับฝั่งนี้ ภูเหล็กไฟโอ้ข้างหน้าดูข้างหน้าครับ หมอกขาวเลยครับ ภูนั้นภูเป็นภูหลังบ้านลุงนะครับ ภูหลังบ้านลุงพล <coughs> บรรยากาศดีมากนะครับ แอดพาปั่นดูเรื่อยๆนะครับ ตอนเช้าๆหกโมงเช้า แอดถอนไปไหนเนาะแต่เช้า นี่ครับป้ายบ้านนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ พี่เขามาวิ่งออกกำลังกายนะครับตอนเช้า ถอนไปซื้อของหรือเปล่าครับไปแต่เช้าเลย ทางเข้าวัดภูผาแอกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมีโอกาสจะปั่นขึ้นไปดูนะครับ ดู บรรยากาศภูนะครับภูภู อากาศดีครับเช้าเช้าอากาศดีอากาศดีมาก ดูบรรยากาศ ข้างล่าง เป็นภู หมอกครับข้างบนเป็นหมอก อ่าถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยว พอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปอัพคลิปให้ดูนะ